รู้สึกผ่อนคลายมากเลย รู้สึกว่ามันจะถูกจุด เพราะว่าผมนี่เป็นมาหลายปีละไอ้เรื่องสะบักเพชรเนี่ย แต่ก็ไปนวดหลายที่แต่มันก็ยังไม่ไม่โดน แต่วันนี้พอพอหมอเขาจับเนี่ย รู้สึกว่ามันจะถูกจุด แล้วมันก็จะถึงถึงเหมือนว่าพอปล่อยมือเสร็จมันก็จะสบายอ่ะจากที่จับไปแล้วเนี่ยรู้สึกมันจะตรงเส้น แล้วมันก็จะรู้สึกพอนวดไปมันก็จะตึงแล้วมันก็จะผ่อนคลาย รู้สึกสบายขึ้นเยอะ จากที่ตึงๆนะ
ตัวผมคิดคิดเรื่องนวดก่อน คือผมในนวด ผมควบรวมวิชานวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสปาหรืออะไรก็ช่างนวดน้ำมันก็ช่าง ผมควบมาประยุกต์มาประยุกต์เป็นการนวดป้องกันบำบัดและรักษา ครับ ซึ่งไม่มียังไม่มีใครทำครับ แล้วผมมาเริ่มทำผมก็ศึกษาจากปราชญ์ชาวบ้าน จากโรงเรียนให้มันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แล้วพูดถึงเรื่องนวดผมผมมองว่ามันเป็นงานที่ถูกมองข้าม ซึ่งงานนวดเป็นงานที่มีความเป็นเลิศเยอะแยะครับ ในมุมมองผมงานนวดเนี่ย มันเกิดก่อนโรงพยาบาล เกิดก่อนยาทางแพทย์แผนปัจจุบันด้วย ผมขออนุญาตนะครับ ถ้าไม่ผิดกฎหมายนะ ผมขออนุญาตพูดว่านวดแบบรักษาเลย ซึ่งมันไม่มีไม่มีที่ประเทศไหน ไม่มีที่ใคร แม้แต่ประเทศไทยก็ไม่มี